สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Artist Hist The World หรือ AHW ช่องที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวชีวิต แรงบันดาลใจ และผลงานอมตะของศิลปินระดับโลกที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ยุคทองของเนเธอร์แลนด์ และเปิดจดหมายฉบับหนึ่ง จดหมายที่ถูกส่งข้ามเวลามานับศตวรรษ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในภาพวาดที่ชื่อว่า TheJewishBride ภาพวาดที่ไม่ได้เป็นแค่ภาพ แต่คือตำนานรักที่ถูกเล่าผ่านพู่กันของอัจฉริยะแรมบรังด์ ฮาเมนซูนฟานไร หรือที่เรารู้จักกันในนามแรมบรังด์นั่นเองครับ และนี่คือจดหมายฉบับนั้น เรียนคุณแรมบรังด์ จดหมายฉบับนี้ถูกเขียนขึ้นจากอนาคต เราได้ศึกษาผลงานอันล้ำค่าของคุณอย่างมากมาย แต่มีภาพวาดหนึ่งที่ยังคงเป็นปริศนาสำหรับเราเสมอ ภาพวาด TheJewishBride หรือเจ้าสาวชาวยิว ที่จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ Rijksmuseum ในกรุงอัมสเตอร์ดัม ทุกครั้งที่ผมได้ยืนอยู่หน้าภาพนี้ ผมรู้สึกได้ถึงความรักอันลึกซึ้ง ความห่วงใย และความโศกเศร้าที่ซ่อนอยู่ภายใน ไม่ว่าจะเป็นชายในชุดสีทองที่โอบกอดหญิงสาว ที่สวมชุดสีแดงอย่างอ่อนโยน หรือมือของหญิงสาวที่แตะสัมผัสที่หน้าอกของชายคนรัก ทุกสัมผัสล้วนเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย ทำไมคุณถึงวาดภาพนี้ มันมีความหมายอะไรมากกว่าที่เราเห็น และใครคือคนสองคนที่อยู่ในภาพกันแน่ เราเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องราวในพระคัมภีร์อย่างที่ใครหลายคนตีความ นี่คือข้อความจากอีเมลฉบับหนึ่งที่ถูกส่งมาในอีกหลายร้อยปีให้หลัง ข้อความที่เต็มไปด้วยคำถามมากมาย ที่นักประวัติศาสตร์ศิลปะต่างพยายามหาคำตอบมาตลอด แต่ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบ เราต้องย้อนกลับไปทำความรู้จักกับชายผู้เป็นตำนานคนนี้ก่อน แรมบรันไม่ใช่คนที่เกิดมาพร้อมความร่ำรวย พ่อของเขาเป็นช่างสีที่พอมีฐานะ แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แรมบรันต์เป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ด้านศิลปะอย่างน่าทึ่งตั้งแต่อายุยังน้อย เขาได้รับการฝึกฝนจากปรมาจารย์หลายท่านในอัมสเตอร์ดัม และด้วยความสามารถที่โดดเด่นทำให้เขากลายเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว ผลงานของเขาเต็มไปด้วยเทคนิคเคียโรสกูโรหรือการใช้แสงและเงาที่ตัดกันอย่างรุนแรง เพื่อสร้างมิติและความรู้สึกที่ลึกซึ้งให้กับภาพ ซึ่งเทคนิคนี้เองที่ทำให้ภาพของเขามีชีวิตชีวา ราวกับตัวแบบกำลังจะก้าวออกมาจากผืนผ้าใบ แต่ชีวิตของอัจฉริยะคนนี้ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขามีช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์อย่างมากในอาชีพการงาน แต่มรสุมชีวิตก็ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน เขาต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งการสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รัก ซัสเกีย ลูกๆหลายคนและคนใกล้ชิด ความโศกเศร้าเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เขาหยุดวาดภาพ แต่กลับทำให้ภาพวาดของเขาลึกซึ้งและเต็มไปด้วยอารมณ์มากยิ่งขึ้น มันคือช่วงเวลาที่เขาหันมาวาดภาพเหมือนตนเองหลายต่อหลายภาพ เพื่อสะท้อนความรู้สึกภายใน ความแก่ชราและความเหนื่อยล้า ภาพวาดของเขาในช่วงนี้ไม่ได้แค่สวยงาม แต่มันบอกเล่าเรื่องราวของจิตวิญญาณที่แตกสลายและหัวใจที่เต็มไปด้วยบาดแผล ศาสตราจารย์ครับ ผมเพิ่งอ่านบทความล่าสุดเกี่ยวกับการตีความภาพ TheJewishBride บางคนบอกว่ามันคือฉากในพระคัมภีร์ที่อิสอัคกับรีเบคกาแสดงความรักกัน แต่ผมไม่คิดอย่างนั้นครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นภาพของความรักที่แท้จริง ความรักที่ก้าวข้ามผ่านทุกสิ่ง มันดูเป็นส่วนตัวและจริงใจเกินกว่าจะเป็นแค่ฉากในเรื่องเล่า นี่คือข้อความที่ถูกส่งไปมาระหว่างนักศึกษาและอาจารย์ในยุคปัจจุบัน ข้อความที่สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกของผู้ที่ได้พบเห็นภาพนี้ ภาพที่ทำให้คนรู้สึกถึงความรักอันบริสุทธิ์ แต่ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่คืออะไรกันแน่ ถึงแม้ว่าจะมีหลายทฤษฎีที่พยายามจะอธิบายภาพนี้ แต่ความเชื่อที่หนักแน่นที่สุดในปัจจุบัน และดูจะสอดคล้องกับชีวิตของแรมบรังด์มากที่สุด ก็คือ ภาพนี้คือภาพของความรักระหว่างแรมบรังด์กับเฮนดริเกสตอฟเฟลส์หญิงสาวที่เข้ามาในชีวิตของเขา หลังจากที่ซัสเกีย ภรรยาของเขาเสียชีวิตไป เฮนดริเกเป็นหญิงสาวที่รักและเข้าใจแรมบรังด์เป็นอย่างดี แม้ว่าสังคมในยุคนั้นจะไม่ยอมรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เพราะเฮนดริเกเป็นเพียงหญิงสาวรับใช้ และพวกเขาไม่ได้แต่งงานกัน แต่ความรักของทั้งคู่ก็ยังคงเบ่งบาน แรมบรังจึงถ่ายทอดความรู้สึกนี้ออกมาผ่านภาพวาด ภาพที่ไม่ได้วาดตามคำสั่งใคร แต่เป็นภาพที่วาดขึ้นจากหัวใจ เพื่อบอกเล่าความรักที่เขาอยากให้โลกรู้ ความรักที่เปรียบเสมือนของขวัญล้ำค่าที่เขาได้รับในช่วงบั้นปลายชีวิต ความรักคือสิ่งเดียวที่ทำให้เราอยู่รอดได้ในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดมิด ข้อความสั้นๆนี้ถูกพบในสมุดบันทึกเล่มหนึ่งของแรมบรัง มันไม่ใช่แค่คำพูดที่สวยหรู แต่มันคือความจริงที่เขาได้เผชิญ ความรักของเฮนดริกเย่คือแสงสว่างที่ส่องนำทางให้เขาในวันที่ชีวิตเต็มไปด้วยความมืดมน เธอเป็นทั้งเพื่อนคู่คิด แรงบันดาลใจ และภรรยาในทางพฤตินัย แม้ว่าเขาจะไม่ได้วาดภาพของเฮนดริกเย่ตรงๆในภาพนี้ แต่หลายคนเชื่อว่าหญิงสาวในภาพมีลักษณะคล้ายคลึงกับเฮนดริกเย่ และที่สำคัญที่สุด ความรู้สึกที่ถูกถ่ายทอดออกมา มันคือความรู้สึกของคนที่ค้นพบความรักแท้จริงอีกครั้ง เป็นภาพที่สะท้อนความสุขและความอุ่นใจที่เขาได้รับจากเธอ ลูกรัก พ่อเพิ่งได้มีโอกาสไปดูภาพ TheJewishBride อีกครั้ง ทุกครั้งที่ได้เห็นภาพนี้ พ่อจะนึกถึงลูกเสมอ ความรักที่อยู่ในภาพมันบริสุทธิ์และลึกซึ้งจริงๆ ไม่ว่าชีวิตเราจะเจอกับอะไร ขอให้ลูกจำไว้ว่าความรักของพ่อที่มีให้ลูกไม่เคยเปลี่ยนแปลง และพ่อเชื่อว่ามันเป็นความรู้สึกเดียวกับที่แรมบรังวาดลงไปในภาพนี้ ข้อความนี้ถูกส่งจากพ่อคนหนึ่งถึงลูกสาว มันเป็นข้อความที่บอกเราว่าภาพวาดนี้ไม่ได้เป็นแค่ผลงานศิลปะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความรักที่อมตะ เป็นความรู้สึกที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และมันเป็นภาพที่ทำให้เราเชื่อว่า ไม่ว่าชีวิตจะเจออุปสรรคใด ๆ ความรักจะสามารถเยียวยาทุกสิ่งได้เสมอ และนี่คือความมหัศจรรย์ของผลงานศิลปะ มันไม่ใช่แค่ภาพที่ถูกวาดขึ้นในอดีต แต่คือเรื่องราวที่ยังคงมีชีวิตอยู่ และส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในทุกยุคทุกสมัย แรมบรังไม่ได้แค่สร้างสรรค์ผลงาน แต่เขาทิ้งมรดกทางอารมณ์ไว้ให้โลก มรดกที่บอกเราว่า ความรักที่แท้จริงไม่มีวันจางหาย และความหวังจะเบ่งบานขึ้นใหม่เสมอ ไม่ว่าชีวิตจะต้องเผชิญกับความยากลำบากสักแค่ไหน เขาสอนให้เราเห็นว่า ทุกความล้มเหลว ทุกความสูญเสีย คือบทเรียนที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของผืนผ้าใบ แห่งชีวิตของเรา ที่เราสามารถสร้างสรรค์มันให้งดงามได้ด้วยตัวเราเอง และนี่คือเรื่องราวของภาพวาด TheJewishBride และอัจฉริยะนามว่าแรมบรันด์ ที่ผมอยากนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ เรื่องราวที่สอนเราว่า ศิลปะไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสวยงาม แต่มันคือภาษาที่เชื่อมโยงหัวใจของผู้คนข้ามกาลเวลา หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง AHW ของเรา เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์ ศิลปะดีๆ แบบนี้อีกในอนาคต หรือถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพวาดนี้ หรืออยากให้เราเล่าเรื่องราวของศิลปินคนไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับศิลปะในทุกๆวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ